เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถบ้านราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ กับราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับคันนี้ รถบ้านเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยชนหนัก สีน้ำเงินเดิมโรงงานเลยนะครับ ภายในเบาะผ้าสภาพสวยไม่มีขาดครับ เครื่องดีนะครับ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ช่วงล่างก็ยังดีครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับคันนี้นะครับ ภายในสวยสะอาดเลยทีเดียว มีเครื่องเสียงมีแอมปีให้ด้วย เอารีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ มีมาให้เลือกกันทุกวันนะครับ เผื่อจะมีคลิปไหนที่ท่านถูกใจครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ กับราคาถูกๆสวยๆคุ้มๆครับ Toyota Vios อึดทนแน่นอนครับ ใช้งานง่ายไม่จุกจิก เลขไมล์เพียง สองแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย พร้อมกับเครื่องเสียงเลยทีเดียวนะครับ ชุดใหญ่เลย จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว ราคาก็ย่อมเยาครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ พิกัดดูรถอยู่แถวรามอินทรานะครับ กทมนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนครับ ประกอบการตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ ภาษีเล่มทะเบียนนะ ภาษีไม่ขาดนะครับ เล่มตามนี้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ